ผมอีกครั้งนะครับกับ Dying Light นะฮะ โอเคนะครับ ไป เราจะไปทำภารกิจของเราต่อนะครับ ปีน โอเคนะครับ จุดที่2ของเรา เฮ้ย เกือบตายแล้ว ภาพอาจจะเบลอนะครับ เพราะผมเปิด FSR ไว้นะ ในการช่วยฉุด frame rate นะ โอเค ได้100 เฟรมเห็นไหม จัดไปนะ โอเคนะครับ อีก100 เมตร ไม่มีอะไรแถวนี้ จัดไป โอเค โดด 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 จัดไปนะครับ โอเค อีกแค่80 เมตร เอื้อ กระโดดลงมา แค่80 เมตรนะครับ อีกแค่80 เมตร ไปเร็ว ไปเร็ว go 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 โอเค เก็บเศษเหล็กก่อนนะครับ เศษเหล็กทั้งนั้น ของดีนะ ของดี ไม่มีซอมบี้ เฮ้ย มันกำลังแดกศพ นี่ไง takedown ไม่ได้ ฟันเลยครับ ว่าไงเพื่อน ถีบได้ไหม เอื้อ เรียบร้อย ไม่ตาย โอ้โห ไม่ตาย ทำไมตายยากวะ เฮ้ย โห แม่งจะฆ่าคนเดียวมาเป็นหมู่ ไม่อยู่ละ ปีนได้ไหม ปีนได้ไหม ปีนได้ ปีนได้ เฮ้ย ไอ้ยา ปีนได้เว้ย เฮ้ย ปีนได้ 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 เออ ดีมาก หลุดพ้นละ หลุดพ้นละ โอเคนะครับ ไปหาที่จุดล่าปะ ค้นหาสิ โอเค ผมจะขอเปิดเป็น DLSS ดีกว่านะฮะ พอดี FSR เหมือนมันจะเบลอนะ แต่มันก็ช่วยในแง่ที่ทำให้เครื่องที่ไม่แรงเล่นได้นะ โอเค DLSS แม่งภาพชัดกว่า จัดไป
Hans! Are you Hans?
ฮาน นั่น นายฮานหรือเปล่า
What do you want?
ต้องการอะไรเล่า
Did you drink any of that water?
นายดื่มน้ำหรือเปล่า
Goddamn right I did.
ให้ตายฉันดื่มแล้ว
Tasted like piss.
รสชาติเหมือนเยี่ยว อ้าว ชิบหายละ เวรละ ต้องบอกว่า เราต้องให้ยาก่อน
It's your booze.
นี่คือบูส
Take it. Your wife said chug.
กินซะ
Drink it already!
กินเลยเร็วๆ
Bullshit.
เร็วไหลนะ
What?
ทำไมล่ะ
<laughs> My wife said that?
ภรรยาฉัน บอกเหรอแอนนาของฉันเนี่ยนะ
My Anna?
She thinks the alcohol's strong enough to burn the poison out of your system.
เขาบอกว่าต้องกินแอลกอฮอล์จะได้กำจัดสารพิษ
Ha! My woman.
ผู้หญิงของฉัน
<laughs>
มันรักฉัน สินะ
So she loves me after all, despite her bitching and moaning.
แม่ ยังไงเธอก็รักฉันสินะ โอ้โห
And they say romance is dead.
ไหนว่าความโรแมนติกตายไปแล้ว
Here,
นี่ไง
for making my day. And maybe
โอเคขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉันไว้ นะ
saving my life.
ไอ้ยะ
<sighs> Look, you need any help getting back?
นายอยากจะกลับไปไหม
Nah,
ต้องการให้ช่วย ไหมไม่หรอก
I'm good.
ฉัน จัดการเองได้
Me and this bottle of booze still got some work to do.
โอเคฉันยังมีงานต้องทำ อ้าว อะไรวะ โรแมนติกเฉยเลย โอเค เราก็ช่วยมาแล้วนะ สุดท้ายนะครับ เราจะกลับไปที่ โอเค เราทำ quest เสร็จแล้ว เราจะกลับไปที่นี่นะ ใช่ไหม Report back to Bazaar โอเค400 เมตรขอบคุณมาก400 เมตรเลยเหรอ มีอาวุธอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวนะ
Don't leave me to die in this.
อาวุธ มีไอเนี่ยเหรอ เฮ้ยมีคนอยู่นะครับได้ยินเสียงอยู่ ไป อีกแค่เท่าไหร่อะ40 กว่าเมตรเองไปช่วยดีกว่าน่าจะช่วยทันอยู่นะ
I'm in here! Help!
เฮ้ย โอเคต้องช่วยนี่ไง พี่มาช่วยแล้วพี่เป็นคนดี พี่เป็นคนดี พี่เป็นคนดีนะครับคนดีคนดี
Help me, stranger!
คนดีคนดีเฮ้ย อุ้ยแม่ง stamina หมดเราเป็นคนดีนะครับนี่เราเป็นคนดี ช่วยคนก่อนคนดี คนดีคนดี
Hey, get me out of this thing!
โอเคนะครับช่วยแล้วขอตังค์ได้ไหม อ่ะแล้วกูจะช่วยยังไงอ๋อต้องปีนไปข้างบนเดานะ โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น กำลังไปน้อง
Get me out of this thing!
บ่นอะไรวะแล้วกูจะช่วยยังไงเนี่ย
I'm in here! Help!
โอเค อุ้ยแม่งมั่ว เฮ้ยได้ละได้ปลากัวนะครับ โอเค ว่าไงเพื่อน มีอะไรให้ไหมของขวัญรางวัลไม่มีเลยเหรอ เราได้ skill นะไม่เป็นไร ก็ได้ skill มาเนาะ parkour ใช่ไหม อันนี้ถ้า stamina จะหมดใช่ไหมอันนี้ล่ะ อ๋ออันนี้จะโดดได้ไกลขึ้น Increase your speed อันนี้ดีกว่าไหมถ้าพลังจะหมด อ๋อถ้าจะไม่ตกนะฮะ โอเค จัด ไป
Thanks, I really didn't want to die in there.
ขอบคุณมากได้ Immune Booster แล้ว อันนี้ไม่น่าได้นะเดี๋ยวลองอีกรอบก็ได้นะเพราะว่าแต่เหมือนว่า Immune Booster เราจะไม่ได้นะ ผมว่าไม่น่าได้วะ ผมว่าไม่น่าได้ เพราะเคยลองแล้วเหมือน Immune เราไม่ถึงเนาะเนี่ย ผมว่าไม่ได้นะเพราะว่า มันต้องค่อนข้างยากเลยอะ อ่ะจะลองก็ได้ ไม่ได้ล็อกดูดิ เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยถ้าโดดนี่ก็หมดแล้ว เฮ้ยได้อยู่อ้าวเรียบร้อย ไม่ได้นะครับไม่เอาละ กลับไปที่อันนั้นดีกว่า กดตัวซี่เอื้อแหม โอเค เฮ้ยมีหนังสือให้อ่าน เฮ้ยอันนี้มีในของมีนะครับ เฮ้ยเฮียมันรู้ตัวแล้วว่าเราอยู่นี่ไม่พี่ไม่รบกวนละพี่จะมาโดของเฉยๆว่าไงเพื่อน วะนี่ไง <laughs> กวนตีนนะครับ ไปวิ่งกลับไปเฮ้ยเครื่องหมายคำถามนี่คืออาจจะมีอะไรบางอย่างเนาะไหนๆก็ใกล้ๆนะครับระหว่างทางกลับไป quest หลักเราจะสำรวจซะหน่อยนะ เฮ้ย Metro Square นะครับ เฮ้ย fast travel ว่ะ อ้าว fast travel อย่าบอกว่าต้องมากลางคืนนะ แล้วกูจะไปยังไงอ่ะอ๋อมันจะเปิดกลางคืนเหรอโอเคงั้นยังไม่เอาอะ
Will you look at
เฮ้ยโจรโจรนี่ไงโจรว่าไงไอ้พวกโจร นี่ไงเจอโจร เอื้อ เฮ้ยแม่งขว้างมีด เฮ้ย ว่าไงขว้างมีดเหรอ โอเคขว้างมีดใส่กูเหรอ <laughs> ไปเร็วไปเร็ว บางอาจขว้างมีดใส่เรานะครับเฮ้ยวิ่งได้ชิบหาย อ่าฮ่าไม่ให้ได้จับหรอกเว้ย นี่คือ Assassin's Creed ในโลกซอมบี้นะครับ ไปเร็ว go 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 อันนั้นต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอน Military Convoy เอาวะสำรวจซะหน่อยนะครับ เผื่อมีของดีนะ ได้เนี่ย เฮ้ย เสียงโจรหรือเปล่าวะ ได้ยินเสียงเหมือนเสียงคน อ้าว อันนี้มีอะไรอ่ะ จะมีอะไรให้เราเก็บไหมลองไหม เฮ้ย เฮ้ยฐานโจรฐานโจรฐานโจร ต้องมีของดีแน่นอน ฐานโจรนะครับฐานโจร take down ได้ไหม take down take down การมัน take down เฮ้ย take down ได้ว่ะ เรียบร้อยตาย ฮ่าฮ่า เฮ้ยได้ med kit ว่ะ นี่เราแอบเข้ามาในฐานโจรนะครับ แสดงว่าต้องมีของดี เฮ้ย lockpick เอาเลยสะเดาะกรนะ ไอ้ยะสะเดาะกรสะเดาะกร ได้อยู่โอ้ได้ละ โอเคสะเดาะกรได้แล้วนะครับอะไรอะได้อะไรอะ เฮ้ยได้ตังค์165เยส มันเฝ้าอยู่ว่ะ นี่นะครับนี่คือหอก เอาไงดีวะ เราจะ take down มันได้ไหมเนี่ย ถ้าลงตรงนี้อะลองไหมลองไหม เฮ้ย นี่ไง ไม่ take down แล้วบวกแม่งนี่แหละ เฮ้ยยังไม่รู้มันยังไม่รู้มันยังไม่รู้ เฮ้ยมันรู้ละ อุ๊ยแม่งโหดจัด มาดิเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นบอสหรือเปล่าวะ เฮ้ยเชี่ยแม่งจะตายแล้วจะตายแล้วถอยเร็วถอยเร็วฮิวฮิวฮิว อันนี้เอาขวานละเฮ้ยบอสดีกว่าไม่บอกก่อนก็นึกว่าตัวธรรมดาเฮ้ย นี่ไง เฮ้ยถ้าฆ่ามันได้กูต้องได้ของดีแน่นอน ว่าไงเพื่อนเอื้อ มาดิ
Yeah.
แค่เลเวล2เอง พี่เลเวล infinity เว้ย เฮ้ย นี่เอ้ย โอ้บังอาจจับนี่ไง มาดิ นี่ไง ไม่รู้จักพี่ซะแล้ว พี่เล่นเกมมาเยอะ แค่นี้ที่ไม่กลัวหรอกเอาถีบเฮ้ย เฮ้ยหลบหลบ เฮ้ยนี่ไงมีหลบเอื้อ เรียบร้อยนะครับพี่น้อง แน่คิดจะสู้พี่ เร็วไปน้องเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเก็บของก่อน เฮ้ยยังมีพวกมันอยู่เหรอ รู้ละมันรู้ละ โดของแล้วหนีดีกว่า ถ้าเราจะไปทางนี้ยังไง lockpick ยากแบบยากนะครับ ให้ไวให้ไว อันนี้เฮ้ย บ้าเอ้ยไกลได้ละ อันเนี้ย อันนี้ได้แน่นอน ได้ละเปิดได้ละ โอเค
What the shit?
โอ้ยนี่ก็ต้อง lockpick อีกเหรอ โอ้ อาจจะมีของดีนะครับอยากได้ของดีต้องรอหน่อย โอเค เฮ้ย ได้ไหม ได้เออเหอะได้ อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยได้อาวุธใหม่ เก็บมาก่อนนะครับ ใช้ไม่ใช้ค่อยว่ากัน
Something there. What the fuck?
ปิดก่อนปิดก่อน อย่าให้มันรู้นะครับเรามาหาของอยู่ เก็บของให้หมดปล้นเรามาปล้นแล้ว เก็บไปให้หมดนะครับ เหมือนมีเสียงคนแถวนี้นะ เก็บให้หมดกำไรเอาหมด นี่มันแหล่งกบดานโจรนี่หว่า เปิดเลยนะครับโดให้หมด ค้นหาให้หมด มีอะไรเก็บหมดนะครับเฮ้ย cigarette น่าจะขายได้ราคาดีอยู่ โอเค เฮ้ยเปิดฝืนเปิดได้ อะไรวะรองเท้า เฮ้ยได้รองเท้า Sunday shoe เอามาทำไมวะเนี่ย เปิด นี่ไง แป้ง Sunday shoe เอาของแร่ นี่แหละข้อดีของการสำรวจนะครับ เฮ้ยของดีทั้งนั้นเลยเก็บให้หมด โอเค เก็บหมดแล้วนะครับ ลงต่อดีไหม ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งเฮ้ยมีอยู่เหรอ เปิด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  เปิดได้นะครับนี่ไง โดให้หมดนะครับขโมยให้หมด เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยมันรู้ละ เฮ้ยเปิดดิ ชิบหาย เผลอปิดทำไมวะเนี่ย เชี่ยละไม่น่าปิดเลย ฆ่ามัน เฮ้ยฆ่ามันฆ่ามัน อุ้ยฆ่ามัน เปิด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  เปิดเร็วเปิดเร็ว เปิดเร็ว เอ้ยไม่น่าปิดเลย โอ้ มีมันเลี้ยงซอมบี้ไว้เฝ้าเนี่ย ดูสิอาจจะมีอะไรตรงนี้ก็ได้ เปิดหน่อยนะจ๊ะ เฮ้ยอะไรอะ นี่ไง เราคราฟอะไรได้บ้างเนี่ย คราฟพยาบาลได้ เก็บให้หมดนะอาวุธ เก็บมาให้หมด โอเคพอแล้วเนาะ กลับขึ้นไปข้างบนเดือ โอเค ป่ะ หนีละ เฮ้ย ชิบหายละมืดแล้วเหรอเนี่ย มืดแล้วเหรอวะ ชิบหายอยู่นานเกิน ไม่น่าเลยกู อยู่นานเกินสินะ เดี๋ยวนะ ถ้าเราจะไปที่พักที่ใกล้ที่สุด Rooftop School ใช่ไหม อ่ะไปตรงนี้ก่อน เฮ้ยโห เอาละพวกมันเริ่มล่าแล้วนะ โอเค เสียงนะเสียงหน่อย ไปเร็วไปเร็ว go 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 หนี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  เฮ้ยชิบหายละอย่าให้รู้ด้วยมันอยู่ที่นี่ไอ้เหี้ยหนีเร็วหนีเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอเคมันยังไม่รู้ว่าอยู่นี่นะครับ ปล่อยมันแดกไปก่อน นั่นไงโรงเรียนใกล้แล้ว กิน ถึง checkpoint แล้ว checkpoint ไอ้ยะ อู้ checkpoint นะครับ นี่ขายของเลย
What do you need, buddy?
อ้าวขายของไม่ได้เหรอ ถ้าเราจะขายยังไงอะ อัปเกรดได้ไหม อัปเกรดไม่ได้เต็มละ โอเคไม่ เป็นไร
Check back with me.
อันนี้อาวุธจะพังแล้วนะครับ drop เลยแล้วกัน ได้อะไรมาบ้าง อ่ะ เอ๊ะเรา craft ได้ไหมเนี่ย เรา craft ได้ไหม modify ไม่ได้เหรอ modify นี่ใส่ไปดิ นี่ใส่เข้าไปเลย ไม่เป็นไรเราใช้อันนี้ก่อน โอเคตัด part ก่อนเดี๋ยวยาว